สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังของนักเตะ 3 ตัวคือ เป็นนักเตะที่เด็ดเลย แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีพลังแฝงนะครับ โอเคไม่พูดแล้วมาก ผมก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลัง เบื้องต้นของนักเตะที่มี ค่าพลัง การส่งบอลที่สูงๆนะครับ ก็จะมีนะครับตัวแรกจะเป็น ลูก้าโมดริช แล้วก็โทนี่โครสแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็น เดนี่ ปาเรโจครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ ไปดูวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นของลูก้าโมดริชกันก่อนเลยนะครับ ลูก้าโมดริชครับเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะครับ ก็ สามารถใช้ GP ในการซื้อได้200,000 GP เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอัพค่าพลังตามผม ค่าพลังจะไปได้ถึง 93 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่า team player style สูงๆนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึง 95 เลยนะครับ ก็ วิธีการอัพค่าพลังของลูก้าโมดริชนะครับ ก็อัพ passing ไป 11 นะครับ แล้วก็ building ไป 6 นะครับ แล้วก็ dexterity นะครับ อัพไป 3 นะครับ แล้วก็ lower body นะครับ อัพไป 8 เลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายครับเป็น defending นะครับ อัพไป 4 ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใคร อยากให้แบบลูก้าโมดริชแบบส่งให้มันแม่นๆกว่านี้นะครับ ก็ สามารถdrop ค่าพลังอื่นๆ ทิ้งแล้วก็ไป อัพค่าพลังของ passing ขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ค่าพลัง ลูก้าโมดริชของเรามันจะ drop ลงไปนะครับ จาก 93 อาจจะเป็น 92 หรือ 91 เลยนะครับ ถ้าเราไปอัพแต่ค่าพลังเดียวคือมันจะไม่สมดุลครับ แต่สำหรับใครอยากให้มันส่งแม่นๆก็สามารถทำได้นะครับ ลูก้าโมดริชตัวนี้ครับ ถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับ ค่าพลังการส่งบอลของเขานะครับ ส่งสั้นจะอยู่ที่ 94 นะครับ แล้วก็ส่งบอลยาวจะอยู่ที่ 93 นะครับ โอเคครับ ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อมาเลยนะครับ เป็นโทนี่โครสนะครับ โทนี่โครสถ้าอัพค่าพลังตามผม ค่าพลังจะไปได้ถึง 92 ครับ ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มี team player style สูงๆครับ ค่าพลังจะไปได้ถึง 94 เลยนะครับ และก็สามารถใช้ GP ในการซื้อได้ 180,000 GP เลยนะครับ ก็เป็น นักเตะที่ราคาค่อนข้างถูก แต่ความสามารถแบบพลังแฝงนี่เยอะมากๆเลยครับสำหรับโทนี่โครสนะครับ โทนี่โครสถ้าอัพค่าพลังตามผมครับ ค่าพลังpassing ครับ จะไปได้ถึง 98 ทั้ง 2 ค่าพลังนะครับ ทั้งส่งบอลยาวแล้วก็ส่งบอลสั้นเลยนะครับ โอเค มาดูวิธีการอัพกันเลยนะครับ โทนี่โครสนะครับ อัพค่าพลัง Passing นะครับอัพไป 15 เลยนะครับ แล้วก็ Building อัพไป 6 นะครับ แล้วก็ Lower Body นะครับอัพไป 7 เลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเป็น Defending นะครับ ค่าพลังเกี่ยวกับเกมรับนะครับ อัพไป 4 ค่าพลังครับ แล้วก็สำหรับใครแบบ อยากให้โทนี่โครสแบบโอ้โหมันส่งสั้น 98 ส่งยาว 9 98 แล้วอ่ะอยากให้ไปถึง 99 เลยก็สามารถ อัพได้นะครับ แต่ค่าพลังจะ drop ลงมานะครับ จาก 92 จะเหลือ 91 หรือ 90 นะครับ โอเคครับ ไปตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นทีเด็ดเหมือนกันครับ บางคนนี่อาจจะไม่รู้จักนักเตะคนนี้เลยก็ได้นะครับ แบบ ไม่ค่อยดังอ่ะ ผมก็ไม่รู้จักนะครับ ก็ไปเห็นมานะครับ ก็ ตัวนี้เป็น ตัวต่อมาเลยนะครับ เป็น ชื่อว่า ดานี่ ปาเลโจนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ ค่าพลังถ้าอัพตามผมจะอยู่ที่ 92 นะครับ ถ้าหยิบไปอยู่ในทีม ค่าพลังจะเพิ่มไปถึง94 เลยนะครับ จาก 92 เป็น 94 เลยนะครับ ในส่วนตัวของตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ GP ในการซื้อได้ 180,000 GP เหมือนกันกับโทนี่โครสเลยนะครับ เท้าข้างถนัดเป็นเท้าขวานะครับ ก็ถ้าอัพค่าพลังตามผม ค่าพลัง passing นะครับ ส่งสั้นจะอยู่ที่ 99 เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ส่งบอลยาวจะอยู่ที่ 98 เลยนะครับ แล้วก็ค่าพลัง ที่จะอัพนะครับก็คือpassing นะครับ อัพไป 16 เลยนะครับ แล้วก็ building นะครับ อัพไป 4 ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ dexterity นะครับ อัพไป 3 ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ lower body นะครับ อัพไป 8 ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับ ค่าพลัง defending นะครับ อัพไป 3 ค่าพลังเลยนะครับ โอเคครับสำหรับใคร ชอบหรือ อยากให้ผมทำคลิปไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ขอพูดอีกนิดนึงนะครับ ท้ายคลิปกลัวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ ก็ นักเตะ 3 ตัวนี้ที่ผมหยิบยกมาอาจจะมีนักเตะตัวอื่นที่แบบส่งแม่นๆแบบ กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่รู้ครับ ก็ เอาเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็เอามาแนะนำเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้เอาไปเล่นเอาไปลองดูนะครับ ก็ผมเอาไปเล่นแล้วก็แบบส่งแม่นมากนะครับ แบบ แทงก็เป็นทะลุเลยนะครับ โอเคครับ ไม่พูดอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมด้วยนะครับ และก็ ถ้าผมมีข้อมูลดีๆ หรือ นักเตะดีๆตัวไหนที่จะมาแนะนำก็ผมจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆต่อไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Yeah.